หลังจากมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2567 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับจากนี้อีกนานแค่ไหน เราจะได้เห็นโฉมหน้าสวใหม่ทั้ง 200 คน วันนี้อมรินทร์อัปเดตจะพาไปดูไทม์ไลน์กันครับ 10 พฤษภาคม 67 วันสุดท้ายของการทำหน้าที่สวชุดเก่า 250 คน 11 พฤษภาคม 67 โปรดเกล้า พระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช 2567 ถือเป็นการเริ่มนับหนึ่งของกระบวนการสรรหาสวใหม่ชุดที่ 13 13 พฤษภาคม 67 กกต.ออกประกาศพร้อมลงราชกิจจานุเบกษาถึงการกำหนดวันเลือกและวันรับสมัครสว 20 ถึง 24 พฤษภาคม 67 วันรับสมัครสว 9 มิถุนายน 67 วันเลือกสวระดับอำเภอ โดยจะแบ่งออกเป็น2รอบ รอบแรกเลือกในกลุ่มเดียวกัน รอบ2เลือกควายกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกัน 16 มิถุนายน 67 วันเลือกสวระดับจังหวัด โดยจะแบ่งออกเป็น2รอบเช่นกัน คือรอบแรกเลือกในกลุ่มเดียวกัน กับรอบ2เลือกควายกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกัน 26 มิถุนายน 67 วันเลือกสวระดับประเทศ โดยจะแบ่งออกเป็น2รอบ เช่นเดียวกับกลุ่มระดับอำเภอและระดับจังหวัด โดยรอบแรกเลือกในกลุ่มเดียวกัน กับรอบที่2เลือกควายกลุ่มอื่นที่อยู่สายเดียวกัน และ 2 กรกฎาคม 67 กกต.ประกาศผลการเลือกสวชุดใหม่ 20 กลุ่มอาชีพ รวมแล้ว 200 คน ก็เท่ากับว่า นับแต่มีการตราพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสว กระบวนการสรรหาสวชุดใหม่นี้จะใช้เวลา 53 วัน ก่อนที่เรานั้นจะได้เห็นโฉมหน้าสวใหม่ โดยระหว่างนี้ สวชุดเก่า 250 คนที่แต่งตั้งมาโดยคสช.จะยังคงทำหน้าที่ต่อในการให้ความเห็นชอบผ่านร่างกฎหมาย แต่จะไม่มีสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั่นเอง